เป็นหมันคักๆซ้ำมัน เหลือแต่เธอ เอา ลืมปิดไปก่อน ก็พี่มีอยู่สามคันพี่น้องอันนี้เอามาอีกแล้ว ตายตายซื่ออืม ตายตาย ไปไหนครับ
In a box.
อ๋อโอเค ถามว่าไปไหน ไปเอาจดหมายใช่ไหมเห็นอันนึกว่าจะเอากุญแจรถไปข้างนอก อันฟังภาษาไทยหูเรียงได้คำว่าไปไหนครับเนี่ยแล้วก็เพิ่นก็ว่าได้ได้ไปไหนครับก็ว่า เพิ่นก็สิว่าไปทุกที่ได้คันเพิ่นตอบเพิ่นฮู้อยู่อืมเท่านั้นแหละกับสวัสดีครับสบายดีไหมเท่านั้นแหละพี่น้องกับเศร้าเว้า นอกนั้นมืดตึ๊บ สอนเพิ่นหน่อยๆบ่สอนหลาย คันสอนหลายเพิ่นสิมาด่าข่อย อืม สอนหน่อยๆเอาอย่าให้เพิ่นฮู้ภาษาไทยหลายๆ เพิ่นสิมาด่าข่อยอืม อืม ดูดอก อืมแซ่บ อือหือ กับพี่น้องเออ ไม่พอกระสิหมดอ่ะขอหน่อไม้มาสามหน่อ อืม มี น้องแฟนคลับว่า เฮ็ดคลิปแกงหน่อไม้ให้กินเด้อเออให้เบิ่งเด้อสั่น เฮ็ดบ่เป็นหรอกจ้า ก็จะไปหาซื้อยานางใส่ ข่อยบ่ฮู้จัก แล้วอีกอย่างคันมียานางข้อยก็สิคือแกงเป็นข่อยบ่เคยแกง ก็บ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะข่อยเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งดอกข่อยก็เฮ็ดไปตามภาษาข่อยล่ะ เพราะข่อยกินได้แล้วมันก็แซ่บของข่อยอยู่อืม พอลูกพอผัวกินได้เพิ่นก็ว่าแซ่บคือกันเวลาข่อยเฮ็ดให้เพิ่นกินอืมก็เฮ็ดบ่ค่อยเก่ง ค่ะสุดยอด แต่สุดยอดคือข่อยว่าน่ะสุดยอดของข่อยล่ะ แต่ว่าคันสิเฮ็ดกับข้าวเก่งๆคือคนอื่นเฮ็ดบ่เป็นจ้ะเฮ็ดบ่ค่อยเก่งอัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปคือว่าน่ะเนาะเนาะพี่น้องเนาะ คนเฮาเรียนรู้กันไป อืม แต่ว่าก็แซ่บเฮ็ดพอกินได้กันตายไปซุมื้อซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ อืม ครับ อัน ว่าภาษาอะไร อืม ว่าภาษาบุ ลืม จะอิ่มแล้วล่ะ อืมจะอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ก็จะอิ่มแล้ว มื้อนี้ไม่ได้กินผักเพราะยังบอกหลายอย่าง ลืมผัก เอาไปก่อนพอแล้ว อือหือ อือ อือ ไปถือจะซ่าเขาได้พี่น้องเขาเป็นบ้า บ่เป็นน้ำศีลบอกเนี่ย ข้อยก็บ่ฮู้ คันวันศีลบอกเลยเด้อ อืม เอาของเขาไปไกลหรอคันว่าไปเขาสิโจกโจกเรื่อยๆไหม โจกโจกจนหมดเอาไปไกลๆบ่ได้โจกอีก นี่คำสุดท้ายของเขาก็สิกินเล่นไปนี่ อืม อย่าว่าขอยเลยพี่น้อง ข่อยจังสิล่ะข่อยแบบบ้านๆแบบบ้านๆแบบ จังไดล่ะกินข้าวโดนกับซ้ำมันเถากินไปเว้าไปแล้วพี่น้องเนาะคันสองตอนกับติดตามตอนที่สองเอาเด้อพี่น้องเด้อ หักข่อยไว้เหลือตนข่อยไว้ข่อยก็อยู่จังซี่ล่ะบ่มีหมู่พี่พวกก็เอาเอาพวกเจ้าล่ะเป็นหมู่ อืม เอาพวกเจ้าเป็นหมู่พี่น้องเอ้ย อัน นี่แหละอยู่สองคนตายายสิ กับหมาตัวนึง เท่านั้นล่ะ อันใดที่ข่อยเห็น ที่แบบว่าที่ข่อยว่าไปที่พวกเจ้าบ่มากับขอโทษขออภัย หลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ แม่ก็เรียกตัวข่อยไว้ ข่อยที่แหละพี่น้อง บ่มีผิดมีภัยหรอก ยุ่งที่แหละตามภาษาพี่บ้าพี่บอ มีหยังเขาก็เฮ็ดกินไป อืมกินอิ่มแล้วเขาก็เล่นเกมเล่นคอมพิวเตอร์เล่นอินเทอร์เน็ตเล่น เฟซบุ๊กเล่นเข้า YouTube คนเมียเขาก็หลับพี่น้องเท่านั้นน่ะอืม บ่มีผิดมีภัยหยังเลยพี่น้องเออข่อยอยู่สบายสบาย อืม สไตล์ คนบ้านๆคนอีสานบ้านนอกเฮาเนี่ย อืมคนอีสานบ้านนอกขี่บ่กลคือว่าล่ะ อืม เว้าเรื่องขี่บ่กลโอ้ว้าวบ่ไรแต่อย่าขี้เดียดเด้อพี่น้องสมัยเฮาเป็นเด็กน้อยเนาะสมัยก่อนบ่มีส้วมเนาะ อืม ไปกลขี่ทั้งอืมพุ่นแล้วทั้งโพนหน้าพุ่นแล้ว ลองเบิ่งซะแล้ว แม่นบ่พี่น้องพวกเจ้าเป็นคือข่อยบ่สมัยถ้าผู้ใดรุ่นข่อยก็สิคือกันนั่นแหละเนาะคนอีสานบ้านเฮาเนาะ ตามมันเถาะแล้วแต่เธอ อือหือ อือแซ่บแฮง แซ่บแซ่บแซ่บ กินเล่นกินอีหลีแหละบ่ได้กินเล่นดอกบ่กินกับข้าว อืม กินอีหลีอีหลอเนี่ย ทั้งบ่กินกับข้าวซื่อ อืม กินข้าวไปหลายสามสี่ปั้นแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บ อืม สุดยอด อืม มาละเลย คนละมาก อืม แซ่บแห้ง พี่น้อง มีความสุขพี่น้องเอ้ย ข่อยก็มี มีความทุกข์อยู่จากหน่อยหนึ่งหังบ่โดนพี่น้อง อืมหังบ่โดน มีความทุกข์อยู่หน่อยหนึ่งน้อยเดียว ท่อขี้เล็บนี่แหละ หังหายไปแล้ว หายไปแล้วลืมไปแล้ว อืม อืมแล้วต้องบ่ต้องมีความทุกข์เลยพี่น้องแล้ว คือข่อยเนาะ บ้าบ้าบอบอ อืม โอ้ย กระดูก นี่กระดูกอ่อนเนื้อแห้งหนังไหม อันนี้กระดูกบ่อ่อน อืมแซ่บ อืมแซ่บ พี่น้องเอ้ย ไม่ได้เขากินบะหมี่หรอกเพราะอะไรหัว หลายอย่าง พอแล้ว ไก่กับนี่พอแล้ว พักเอาไปไกลๆเอาเลี่ยนออกไปไกลๆอันนี้เดี๋ยวน้อยหนึ่งบอกกินแล้วพอแล้ว ท้องจะแตกเหมือนใครมากินเลยป่ะนะอืม อายุสิบห้าก็มาเป็นสาวลำวงพี่น้องเอ้ยบ่ได้เป็นน้ำเพลินดอกผู้หายปวด อยากเป็นบ่ได้เป็น อืม โอ้ย แบบ อืม อยากยื้อบัด กินมันคักๆ มือใดก็ได้สูบแห้งๆพี่น้องจะว่าไปแล้ว สะใจ คันสูบแห้งๆนี่คันสูบบ่ถึงหม่องออกหูดังพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บโพดแซ่บโพดเนาะเนาะ เป็นคือข่อยบ่ กินถึง โอ้ยสุดยอดบ่อยากพัก ไม่เพิ่มขี้เกียจข่อยเด้อพี่น้องเอ้ย อืม ข่อยบ่มีหมู่ ว่าอีกแล้วว่าบ่มีหมู่อีกแล้วบ่มีหมู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่อยากหัวอยู่ตัวคนเดียวนี่แหละกับพ่อใหญ่สองคน แต่ก็มีความสุขพี่น้องมีความสุขแบบบ้านๆแบบตามภาษาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มีความสุขอืม อืม อืมแซ่บ แซ่บคักแซ่บเนี่ยแซ่บอีหลีอีหลอแซ่บแบบอืม แซ่บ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 แน่นะ อืม แซ่บเข้าไปถึงสวง เห็นเขาควงคนอื่นหมดแล้ว อืม อืม เลยจะเป็นหางเคียงสมัครมาทั้งปีแล้วจ้ะ จะเป็นหัวหน้าวง เป็นหัวหน้าวง หัวหน้าวงไผ่ โอ้ตายตาย เป็นหัวหน้าวงเด้งดึงดึงหมดแล้ว พอแล้วพี่น้องพอแล้วน้ำกับซีบ่มันแล้วน้อย เป็นหัวหน้าวงเด้งดึงดึงพี่น้องเออ เด้งอย่างคุณบ่ เด้งแล้วค่ะเด้งแล้วค่ะเด้งปอกเด้งค่ะแล้วลองเบิ่งเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจมาแล่นไปคนละมุม ลองเบิ่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวว่าปัญญาของเล่นเป็น อันนี้มันเป็นดอกแบบมุกตลกซื่อบ่เคยเล่นไพ่พี่น้อง ก็ตามภาษาพี่บ้าพี่บอบอกไปทั่วทิศทั่วแดนอ้าวเชียร์ส แก้วใหญ่อีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงข่อยอื่นไหมเลือดกึกวันนี้ ขี้กติข่อยมีแห้งยาวยิวบาทนี่ลองเบิ่งเสร็จแล้วโอ้ไปดอกบัดนี้พวกเจ้าสิไล่ขาหัวข่อย พอกันไหมคลิปหน้าได้จ้าหวัดดีจ้าฮักสุขุสุขคนนะจ้าเด้ออย่าเพิ่มเบื่อข่อยเด้อพี่น้อง หวัดดีจ้าบ๊ายบายจ้า